และผู้ปกครองเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ในความสามารถของบุตรหลานที่ได้ชาติ พุทธศักราช 2542 ที่ให้สถานศึกษาจัดกิจกรรมภาคเหนือ ได้ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องดังกล่าว จึงจัดให้มีโครงการเทศกาลดนตรีกรรม 3. เพื่อเป็นแรงบันดาลใจและกระตุ้นให้เยาวชนจากโรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดลำปาง ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เทศกาลดนตรีและนาฏศิลป์เยาวชนนานาชาติ 2556 ในครั้งนี้ ให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และห่างไกลจากยาเสพติด เสริมสร้างความสามัคคีข้าพเจ้าขออวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ของศิลปะการดนตรี ข้าพเจ้าขอขอบคุณและชื่นชม ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านได้
แร่ลำปางเนาะแต่ก่อนเป็นละออนนี่จะโดนคุณครูบังคับคือร้องเพลง เป็น
เอาไว้บ้างนะใจอ่อนเกินไปจะหมดท่าดังแม่ปิ้งไหนไม่กลับมา